คนที่นินทาคนตาตีตาสวดคืออีบิวกับยายไมพัชรี โอ๊ย ฉันจะไม่พูดเรื่องน้องฉันฟ้องใครและฟ้องเท่าไหร่ฉันไม่พูด แต่ไหมสันถึงบ้านแล้วนะอันนี้ฉันไม่ได้พูดนะ เอาไม่นั่นล่ะ พี่โน้ต ที่ยโสข้างใดดีขายทำไมใครว่าอังสิล่ะ โอ้ยเขาสิว่ากูบ่ล่ะขายทำไมไปว่าสิ ไปว่าสิไปจงไว้เห็นอีหยัง ลูกเต้าเดาด่างไงแม่ไปเขาสิไปอยู่บ้านนอกเขาบ่อยากอยู่ได้บ้านนอกขายเลยบิ๊กขายขาดทุนก็ขายวันนั้นมันขายได้เร็วๆ เจอน้องกูขายขาดทุนกู ตบมือกินไหว้ถ่ายกรุงเทพพุ่นศูนย์ คือจะสร้างแนวโน้ต ฉันไม่ได้แนะนำน้องฉันนะ แค่ความคิดพวกเราตรงกันเฉยๆ โฉนดว่าอยู่ด้วยพี่โน้ต ไปคัดโฉนด อยู่ที่ดินเดียวนี้ ไปคัดโฉนดอยู่ที่ที่ดินเดี๋ยวนี้อสังหาถามฉัน ฉันทำมาหมดแล้ว ถามน้องคำเดียวโฉนดเป็นชื่อเธอไหมถ้าเป็นชื่อเธอไปที่ดินเดี๋ยวนี้ อุ๊ย เขาสิยิ่งกูบลาสู แต่ย่านอยู่เด้ ขอยบ่ได้ว่าผู้ใดเด้อข่อยว่าข่อยเป็นตาสั่งหน้าข่อยในกล่องมันเป็นตาสั่งพี่น้อง หน้าข่อยมันเป็นตาสั่ง ให้คำปรึกษาในสิ่งที่มันเป็นไปได้นะผมไม่ได้ ไปทับถมใคร ผมพูดหลักความเป็นจริง ในเรื่อง ผมก็ถามน้องผมว่าโฉนดเป็นชื่อใครชื่อบิ๊ก โฉนดบิ๊กหาไม่เจอบิ๊กก็ไปคัดที่ที่ดิน แค่นั้นเองวันเดียวได้ นี่คือสิ่งที่แนะนำคือ หลักการมันเป็นอย่างนั้นเนาะ หลักการมันเป็นอย่างนั้น ไม่ได้แบบ <coughs> บ่ได้ไปแบบว่าบิดเบือนหรืออะไรเนาะ เพราะน้องผมบอกว่าหาโฉนดไม่เจอผมว่าหาไม่เจอไม่เป็นไรไปคัดเอาใหม่โฉนดเป็นชื่อใครผมก็แนะนำตามหลักข้อเท็จจริงนะครับไม่ได้ไปกลั่นแกล้งหรือไม่ได้ไปอะไรใคร ส่วนเรื่องขายที่มันเป็นดุลพินิจของน้องผมนะครับมันเป็นดุลพินิจของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนาะอะไรที่มันอึดอัดแสดงว่าสิ่งนั้นอ่ะมันไม่ใช่ก็บอกว่าก็ขายเลยก็ขายเลยถ้าเป็นชื่อบิ๊กบิ๊กก็ขายเนาะโอเคบอสไม่ได้แบบบิดเบือนหรือแบบว่าทำในสิ่งที่มันไม่ได้ถูกต้องเนาะผมไม่ได้แนะนำน้องผมเห็นในสิ่งที่มันบ่ถูกต้อง อุ๊ยขอบคุณดาวนะครับอุ้ยพี่น้องมึงได้ดาวเด้อนี่30ดวงบุญพี่จ๋าขอบคุณนะครับพี่จ๋าสุกัญญาบอกพี่จ๋าเป็นคนหูผู้ดีพี่จ๋าเราเป็นคนน่ารักเนี่ยคำพูดในทรงดาวเนี่ยความสวยความงามความดีจะขึ้นมาทันทีโอ้ยอย่ามาหลอกถามอย่างห้ามมาหลอกถามผมนะมู่เจ้านี่มันมาหลอกถามข่อยแล้วข่อยก็เว้าบัดนี้ข่อยเองเป็นคนที่ตั๋วคนบ่เป็นอยู่ป่นปลาแซลมอนแกงอีลอกใส่ไข่ปลาคาเวียร์ขอบคุณพี่ปอนปอนขอบคุณครับพี่ปอนปอนเห็นว่าพี่ปอนปอนเราเนี่ยเบิ้งลักษณะท่าทางเราเป็นคนจิตใจดีเมตตาค้ำจุนโลกบริวารหักบริวารหอมได้นี่ข่อยบอกเลยบ่ได้แอบไปแก้ชื่อหลังโฉนดโดยทุจริตมันแก้ชื่อได้ด้วยเหรอมันแก้ไม่ได้โฉนดจะมาแก้ชื่อได้ไงแก้ไม่ได้ครับสัญญาซื้อขายอยู่ข้างหน้ามันมีสัญญาซื้อขายเวลาซื้อขายที่ดินก็จะมีสัญญาซื้อขายแปะข้างหน้าโฉนดเลยที่ดินก็จะให้มามันแก้ไม่ได้หรอกถึงมันแก้ได้ยังไงหาว่าจะไปแก้วิธีไหนพี่น้องไปถามมุเจ้าเนี่ยพี่ตุ๊กตาผู้จัดการสาขากรวินสาขาบางนาพลัสสาขานิคม304สาขาบางนาสาขาสมุทรปราการสวัสดีครับฝากกรวินคลินิกกับรณพีคลินิกด้วยนะทุกคนต่อไปนี้จะเห็นบอสโนตอยู่ในช่องรณพีคลินิกนะอยู่ที่กรุงเทพบ่อยมากแล้วนะเพราะบอสโนตจะไปกรุงเทพไปดูรณพีคลินิกนะฝากรณพีหน่อยเด้อคลินิกสีเหลืองๆกันนะขายที่ดินมันขายผักว่าขายดียังได้ซื้อ800,000ขาย300,000ชื่อบ่คาไว้ข่อย3 เดือนอยู่เด้อนั่นเด้อ บ่เว้าดอกอย่ามาหาหลอกถาม อย่ามาหลอกถามผมไม่พูด บอสโนนไม่กินกบไม่กินอึ่งบ่กินปลาไหล บ่กินกบบ่กินอึ่งบ่กินปลาไหล กินในต้มงูสิงบ่แม่งูสิงก็บ่กิน นะครับ อะไรรู้มี อยากเข้าบ้านเหรอ มีมาวิยังนี่ ข่อยก็สามารถเป็นแม่บ้านเจ้าข่อยจะตำบักหุ่งให้กินเว้ยแม่บ้านข่อยตำบักหุ่งนี่แซ่บเด้อยายแบมอยาก ได้โบท็อกจากที่ซี่หน้ายายแบมแบมไม่น่าจะฉีดโบท็อกนะ หน้ายายแบมแบมต้องฉีดพวกนน พวกฟอร์มาลีนสารก่อมะเร็งมายังสารกัมมันตรังสีหน้ายายแบมแบมต้องถือพวกสารกัมมันตรังสีพี่น้อง เพราะว่ามันยากมากอ่ะ ในโฉนดเขียนไว้ว่าซื้อขายกันซื้อขายครับซื้อขาย มีสัญญาซื้อขายแปะหน้านะ มันมีดอกพี่น้อง ให้โดยเสน่หาจังไดแม่สัญญาซื้อขายสัญญาซื้อขายถามแล้ว ไม่หรอก มาบอกพี่ว่าโฉนดไม่ได้อยู่โฉนดไม่เห็น ก็เลยถามน้อง โฉนดเป็นชื่อใคร ชื่อผมไปที่ดินวันเดียวได้การที่จะฟ้องเรียกคืนหรืออะไรอย่างเงี้ยมันต้องเป็นแบบ แม่ให้ลูก ลูกไม่ดูแล แม่บุพการีให้มุ่นมั่งมรดก แม่ให้ลูก ลูกบ่เบิง แม่ก็สามารถฟ้อง คืนได้อันนี้ได้ วันปิดฤดูกาลนะทุกคนนะวันที่14มิถุนายนนะวันปิดฤดูกาลนะครับผมผู้ใดว่างกับมาเด้อผู้ใดบ่ว่างกับ ทางกลุ่มปิดของโตเกียวมิวสิกนะครับอีสานนครสิงห์ X โตเกียวมิวสิก X หมอรำไอดอลนะครับผม บอสโนตกับบอสบิ๊กจะขึ้นแสดงตลกนะครับเพราะว่าบอสโนตร้องเพลงไม่เป็นนะครับ น้องข่อยบอกข่อยไป เรียนร้องเพลงข่อยก็ไปเรียนอยู่พี่น้อง บ่คือข่อยดอกข่อยร้องบ่ได้ข่อยเขาบ่ถือคีย์ข่อยเขาบ่ถือจังหวะข่อยมูจะคีย์ ขอบคุณครับ ไปทำมาหลายครั้งแล้วที่กรวีขอบคุณนะครับ เห็นปะ พี่นี่ ชุนลุงสุขเลย เจริญสุขบอก เดี๋ยวบอสจะไปแล้วทุกคน จะไปอาบน้ำอาบหนองไปงานแล้ว ฝากด้วยนะครับ อะไรทอมมี่ ฝากแม่ใหญ่บีม แม่ใหญ่บีมการละครด้วยนะ เธอน่ะตกชั้นแล้ว ฉันชอบดูช่องเธอนะแม่ใหญ่บีมนะ ฝากถึงยายบีมการละครหน่อยนะว่า เธอคือมักเผือกเรื่องชาวบ้านแท้เฮ้ยยาย ยายบีมการละครนะ ไปดูนางนะ โอเค ยายบีมการละครนะ ฝากหน่อยนะว่า <coughs> นางอ่ะคือมักเผือกเรื่องชาวบ้านแท้ ป๊อด เจ้าคือสิผิดตับเจ้าขังนอยาย มื้อหนึ่งมื้อหนึ่งบ่เฮ็ดอีหยัง เฮ็ดแต่คลิป โอ้ย คันเว้าถึงยายบีมการละครแล้วข่อยก็อยากหัวเราะพี่น้อง คนอีหยังคือจังแบบว่างอ่ะ ยายบีมนางว่างเหรอวะ ชีวิตนางนี่อยู่ได้ด้วยการแบบ อยากรู้เรื่องชาวบ้านจังซี่เตะ ยายบีม ฉันชอบเธอนะ ฉันน่ะ เป็น FC อยู่ห่างๆนะ ฉัน เวลาเธอโดนทัวร์ลงหรืออะไรอย่างเงี้ย ฉันก็จะเป็นกำลังใจให้เธอนะ ไปก่อนพี่น้อง ข้อยอยากหัวยายบีม